เราต้องการทดสอบการรันโปรแกรมนะครับ เราก็จะใช้ตัว attribute test ในการทดสอบโปรแกรม ผมจะยกตัวอย่างนะครับ โดยเราจะมีฟังก์ชัน สมมติว่าฟังก์ชันแรกชื่อว่า return to นะครับ type return ให้เป็น ไอ แปด เสร็จแล้วด้านในเนี่ยเราจะ return เลข สอง ออกมาแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะสร้างฟังก์ชันในการ test ผมก็จะใช้ตัว attribute โดยใช้ sharp แล้วก็ใส่นะครับวงเล็บ bracket แล้วก็พิมพ์ว่า test แบบนี้ จากนั้นเราก็สร้างฟังก์ชันขึ้นมา ให้มันชื่อว่าฟังก์ชัน is return to ด้านในนะครับเราจะใช้ตัว assert equal ในการเปรียบเทียบซ้ายขวา ด้านซ้ายนั้นเราบอกว่าเราจะนำเอาตัวฟังก์ชัน return to ด้านบนนะครับที่มัน return เลขสอง คอมมาตามด้วยด้านขวาตัวที่เราต้องการเปรียบเทียบก็คือเลข สอง แบบนี้ ทีนี้นะครับเราก็ลอง run test ตัวนี้ดู มันก็จะขึ้นมานะครับบอกว่า running one test test ตัวฟังก์ชัน is return to ตัวนี้โอเคนะครับก็คือ pass สามารถผ่านผ่านฟังก์ชันได้ อีกตัวอย่างหนึ่งสมมติว่าเราสร้างฟังก์ชัน return six return เลขหกนะครับ return เลข หก ให้มัน return type เป็น ไอ แปด integer แปด บิต แล้วเราบอกว่าเราจะเอา สี่ ไปบวกกับฟังก์ชัน return to ด้านบน แล้วเราก็จะสร้างตัว test attribute สร้างฟังก์ชันขึ้นมา ผมจะให้ชื่อว่า it it return six ตัวนี้นะครับ แล้วเราใช้ตัว assert เหมือนเดิม เป็น assert equal แล้วเราก็จะเอาตัว return six ตัวนี้มาเปรียบเทียบกับเลข หก ทีนี้เราก็รันอีกครั้งหนึ่ง มันก็จะสามารถรันผ่านได้นะครับตัวนี้ ทีนี้นะครับถ้าเกิดเราต้องการรวมตัว test เนี่ยมาอยู่ที่เดียวกันโดยใช้ตัวโมดูล หรือว่าเราจะใช้keyword mod หรือโมดูลนะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า test แบบนี้ ด้านในนะครับเราก็จะรวบรวมตัว test ต่างๆ มาอยู่ด้วยกัน ผมก็จะ copy ตัว test เนี่ยมาไว้ด้านในตัวโมดูลเราก็จะนำเอาตัว test นะครับทั้งสอง test เนี่ยมาไว้ด้านใน เสร็จแล้วเราจะใช้keyword นะครับในตัวโมดูลเราจะใช้keyword use แล้วก็ super แล้วก็ตามด้วยดอกจันกับ semicolon ตัวนี้หมายความว่าเราจะขึ้นไปใช้งานตัวฟังก์ชันด้านบนนะครับด้านบนที่อยู่ภายนอกโมดูล โดยเราจะใช้keyword use super ลองรันดูครับเมื่อรันปุ๊บเนี่ยสังเกตว่ามันก็จะขึ้น running two test ก็คือ test ตัว สอง ตัวเนี่ยนะครับ มันก็จะรันออกมาเป็นโอเคทั้ง สอง ตัว